D23!
ในงาน Disney D23 Expo ซึ่งจัดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียของสหรัฐ นอกจากการประกาศสร้างภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ Walt Disney แล้ว หนึ่งในประเด็นที่สร้างความฮือฮา คือการเปิดเผยเนื้อเรื่องของ Toy Story 4 การ์ตูนแอนิเมชันขวัญใจมหาชน ที่อยู่ระหว่างการสร้างเป็นครั้งแรก
Thank you, D23!
ทีมงานยืนยันว่านี่ไม่ใช่ภาคต่อของ Toy Story 3 แต่เป็นเรื่องราวที่แยกออกมา เพราะไตรภาคดังกล่าวจบลงโดยสมบูรณ์แล้ว และภาคใหม่ก็ไม่ได้เน้นไปที่ความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับของเล่นอีกต่อไป ขณะที่จอห์น แลสเซเตอร์ ผู้กำกับ Toy Story ภาค 1 และ 2 ซึ่งรับหน้าที่กุมบังเหียนการสร้างภาคใหม่ระบุว่า Toy Story 4 จะเล่าเรื่องราวความรักของวูดดี้ตุ๊กตาคาวบอยตัวเอกของเรื่อง และโบพีปตุ๊กตาสาวเลี้ยงแกะคนรักของวูดดี้โดยมีบัสไลท์เยียร์นักบินอวกาศคู่หู ร่วมเปิดหน้าการผจญภัยบทใหม่ ช่วยวูดดี้ตามหาโบพีปเพื่อพาเธอกลับมา นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดปูมหลังของโบพีปที่ไม่เคยถูกพูดถึงมากนักอีกด้วย โบพีปปรากฏตัวแค่ในภาค 1 และ 2 แต่ไม่ได้มีบทบาทในการผจญภัยของวูดดี้และบัสมากนัก เนื่องจากผู้สร้างระบุว่าโบพีเป็นตุ๊กตากระเบื้อง ถ้าจะให้เธอไปสมบุกสมบันกับพวกวูดดี้ เธอก็คงแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปเสียก่อน เกร็ดที่น่าสนใจอีกอย่างเกี่ยวกับเธอคือ เดิมในร่างบท Toy Story ภาคแรก โบพีไม่ได้ถูกวางตัวให้รับบทแฟนของวูดดี้ แต่เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ อย่างไรก็ตาม ทีมงานต้องพับแผนนี้เก็บไป เพราะล้มเหลวในการเจรจากับแมทเทล บริษัทเจ้าของบาร์บี้ เนื่องจากอีกฝ่ายมองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คงไม่ประสบความสำเร็จ โบพีฟจึงได้รับบทแฟนของวูดดี้แทน
Uh-uh. I would have remembered. Love your leg warmers.
Nice ass cut.
Come on, Ken. Recess don't last forever.
ลาเซเตอร์บอกว่าโบพีเป็นตัวละครที่เขารักมาก เพราะทำให้นึกถึงภรรยา ทั้งนี้แลสเซเตอร์จะใช้เรื่องราวของเขากับภรรยาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้าง Toy Story 4 แอนิเมชันภาคนี้จึงมีความสำคัญกับเขามาก เพราะเป็นเสมือนจดหมายรักถึงภรรยาไกลๆ Toy Story 4 มีกำหนดเข้าฉายในวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2017 และคาดกันว่าน่าจะได้ทีมพากย์ชุดเดิมอย่างทอมแฮงค์และทิมอัลเลน กลับมาให้เสียงวูดดี้และบัสไลท์เยียร์คู่หูอีกครั้ง
Buzz Lightyear mission log. The local sheriff and I seem to be at a huge
ทีมข่าวต่างประเทศ NewsConnect Channel รายงาน
Don't you turn your back on me.